สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
ท่านนายกนะครับคุณเศรษฐาครับก็มีการย้ำครับว่าเกี่ยวกับเรื่องของครม.นะครับว่าหากตรวจคุณสมบัติเสร็จแล้วนะครับจะทูลเกล้าทันทีนะครับลั่นนะครับให้ความสำคัญกับสภาแล้วก็มีเวลาพร้อมตอบกระทู้เองนะครับและก็แนะนะครับว่าบิ๊กตู่เนี่ยหาเวลาเที่ยวต่างประเทศครับก็คือพูดถึงอดีตนายกด้วยนะครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ แนะนำ
ส่วนตัวยังบอกปัดไม่รู้เรื่องนี่คือก่อนหน้านี้นะครับว่าเรื่องคุณทักษิณขอพระราชทานอภัยโทษด้วยครับ
ค่ะ ค่ะเรื่องนี้นะคะนายกเศรษฐาทวีสินนะคะให้สัมภาษณ์กรณีคุณสมบัติของว่าที่รัฐมนตรีคณะกรรมการกฤษฎีกาได้ตอบกลับมาหรือยังว่ายังค่ะเข้าใจว่าวันนี้น่าจะตอบกลับมาโดยพยายามเร่งแล้วแล้วก็จะตามไปที่เลขาธิการคณะรัฐมนตรีตอนนี้เราเพียงความเห็นของคณะกรรมการกฤษฎีกาเท่านั้นและไม่อยากจะไปเน้นที่นายพิชิตชื่นบานว่าเป็นรัฐมนตรีประจำว่าที่นะคะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเพราะดูคนอื่นด้วยเหมือนกันรอให้แน่นอนจะดีกว่าค่ะเมื่อถามว่าหากทุกอย่างเรียบร้อยจะสามารถยื่นทูลเกล้าทูลกระหม่อมได้วันนี้เลยหรือไม่นายกเศรษฐากล่าวว่าครับนั่นคือความตั้งใจครับส่วนความคืบหน้าในการร่างนโยบายของรัฐบาลที่จะแถลงต่อรัฐสภานั้นยังเหลืออีกนิดค่ะยังติดอยู่อีกนิดค่ะโดยวันนี้จะมีการพูดคุยกับพรรครวมไทยสร้างชาติซึ่งก็น่าจะจบไปได้ด้วยดีสำหรับกรณีสภาล่มเมื่อวันที่31สิงหาคมพรรคเพื่อไทยในฐานะแกนนำเสียงข้างมากจะกำชับพรรคร่วมในการให้ความสำคัญกับสภาหรือไม่นั้นนะคะเรื่องนี้นายกเศรษฐากล่าวว่าความรับผิดชอบต่อสภาถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดและในการประชุมสสสัปดาห์หน้าจะมีการพูดคุยเรื่องนี้กันซึ่งเรื่องนี้ไม่ควรเกิดค่ะ
ครับผู้สื่อข่าวยังถามต่อนะครับว่าเมื่อเป็นนายกแล้วจะเข้าไปตอบกระทู้ถามสดด้วยตนเองหรือไม่ครับนายเศรษฐากล่าวนะครับว่าก็ต้องดูว่าติดภารกิจอะไรหรือไม่เพราะอยู่ฝ่ายบริหารแต่ก็ต้องมีความรับผิดชอบต่อฝ่ายนิติบัญญัติด้วยเช่นเดียวกันหากฝ่ายนิติบัญญัติมีข้อกังวลหรือข้อเป็นห่วงก็เป็นหน้าที่ของนายกที่จะต้องเข้าไปตอบหรือมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปช่วยตอบนะครับส่วนกรณีนายวิษณุเครืองามรองนายกออกมาระบุว่าได้รับหนังสือขอพระราชทานอภัยโทษของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกแล้วนั้นนายเศรษฐากล่าวนะครับว่ายังไม่ทราบเรื่องครับเมื่อถามอีกครั้งว่าหากรัฐบาลรักษาการดำเนินการตามขั้นตอนยังไม่เสร็จสิ้นรัฐบาลต่อไปจะดำเนินการอย่างไรต่อครับนายกก็กล่าวนะครับว่ายังไม่ทราบเรื่องและเรื่องของนายทักษิณเนี่ยถือเป็นเรื่องส่วนตัวท่านก็บอกแล้วว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับทางพรรคนะครับส่วนเมื่อถามถึงกรณีที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม มีการอำลาตำแหน่งและจะมีอะไรฝากไปยังพลเอกประยุทธ์บ้างหรือไม่นะครับนายเศรษฐากล่าวนะครับว่าวันนี้ตนวันที่นะขออภัยครับวันที่ตนได้พบกับพลเอกประยุทธ์ที่ทำเนียบ
ค่ะ
ได้ถามว่าท่านจะไปทำอะไรเพราะเข้าใจว่าชอบตีกอล์ฟซึ่งตนได้แนะนำนะครับว่าควรไปเที่ยวต่างประเทศบ้าง ซึ่งท่านได้บอกว่านะฮะลูกสาวของท่านทั้งสองคนเนี่ยไปเที่ยวต่างประเทศก็มีความสนุกดี จึงบอกให้ท่านลองให้ลูกสาวเนี่ยพาไปเที่ยวต่างประเทศ ขอให้รักษาสุขภาพให้ดี ไปเที่ยวต่างประเทศก็ขอให้สนุกครับ
ค่ะก็เป็นข้อแนะนำของนายกใหม่แนะนำนายกเก่าอยากให้ไปพักผ่อนแล้วก็ไปต่างประเทศก็ได้
ครับ ให้ไปพักผ่อน ครับ
แต่ดิฉันว่าเมืองไทยก็สวยหลายที่นะ
ครับ
ท่านพักผ่อนเมืองไทยก็ได้ค่ะ